อันนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีที่ผมใช้พิสูจน์ว่าอันนี้เป็นแชทจริงหรือแชทที่ make ขึ้นมา สวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับ รอบที่แล้วก็อธิบายถึงมุมของคุณแม่ที่มีความผิดปกติยังไง การกระทำของคุณแม่นั้นสื่อถึงอะไร แล้วก็มีการพูดถึงในมุมของคุณกระติกว่าคุณกระติกเชื่อมกับคุณแม่ยังไง แล้วคุณกระติกรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของคุณแม่ขนาดไหน ทีนี้มาในรอบนี้เนี่ยเราก็จะพูดถึงในมุมของคุณกระติกพิรุธของคุณกระติก เพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวมีแชทลับแชทหลุดออกมาว่านั่นคือแชทของคุณกระติกก็จะเห็นชื่อชัดเจนถูกไหมฮะมีการแชทมีการพูดคุยกันเนี่ยแชทนี้สำคัญมากมีการพูดคุยเหมือนมีการรับเงินมา แล้วก็เหมือนบอกความจริงอะไรบางอย่างว่า มีคนพยายามสั่งไม่ให้พูดเรื่องนี้ปิดปากเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูว่าไอ้แชทตรงนี้เนี่ยมันมัดตัวคนได้ยังไง แต่ถ้าเรามองในมุมของคุณกระติกย้อนไปตั้งแต่แรกเราจะเห็นว่าคุณกระติกโดนคนถล่มตั้งแต่ช่วงแรกๆ มาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังโดนนะถึงแม้ว่าจะมีกระแสคุณแม่เข้ามา แต่ก็ยังมีคนคอยจับทุกกิริยาทุกการกระทำของคุณกระติกแม้แต่ย้อนหลังแม้แต่พวกกล้องวงจรต่างๆเนี่ยทุกอย่างก็ยังคงถาโถมเข้ามา คุณกระติกก็ค่อนข้างเจ็บปวดถึงขั้นมีข่าวว่าจะปิดชีพตัวเองด้วย ทีนี้เนี่ยมันก็มีบางกลุ่มบางคนฉกฉวยโอกาสในครั้งนี้ในการหาประโยชน์เข้าตัวเอง เพื่อแลกกับยอดไลค์ยอดแชร์ยอดติดตาม และก็ได้รับความสนใจจากคนอื่นต้องการความสนใจ แต่คือโอเค บางคนบางกลุ่มเข้าใจว่าเขาอาจจะเกิดความเข้าใจผิดเขาไม่รู้เขาไม่ใช่คนที่สร้างหลักฐานนี้เขาก็คิดว่าใช่ก็มาโพสต์ต่อ ให้คนอื่นเห็น สรุปคือจริง ๆ ก็ไม่ถูกต้องนั่นแหละ ก็ข่าวปลอมข่าวที่เข้าใจผิดที่พูดต่อกันมาเนี่ยด้วยความจงใจหรือไม่จงใจก็ตามก่อนหน้าอย่างเช่น เรื่องที่ว่ามีข่าวออกมาจากทั้งทนายจากทั้งข่าวจากทั้งคนดังเนี่ยบอกว่า เดี๋ยว จะมีคนมารับสารภาพ มีคนหนึ่งในนั้นจะรับสารภาพ สรุปไปไปมาๆก็ไม่มีแล้วไอ้เรื่องนี้นะออกมา2ครั้งนะครั้งแรกก็ไม่จริง ครั้งต่อมาก็ไม่จริงล่าสุดก็คือเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนนี้เองฮะสรุปปลอม หรือแม้แต่ก่อนหน้านี้อีกก็คือเรื่องของแขนเสื้อ คุณจ๊อบเนี่ยแขนเสื้อขาดทั้งที่ตรงนั้นคือรอยสัก หรือถ้ามาอีกก็คือคุณแม่ที่ไปเจอรูปวาดแผ่นซีดีอะไรก็ตามเนี่ยตอนแรกก็โอ้โห เหมือนคนจะมาขู่คุณแม่ขู่ปิดชีพคุณแม่ แล้วคนก็โอ้โหเอาไปโยงชาวทวิตเตอร์ก็มีการวาดแบบโยงว่ารูปนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรก็ตามนั่นแหละ ซึ่งอันนั้นก็คือจุดที่ผิดพลาด เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นบทเรียนว่าเราต้องศึกษาอะไร เราต้องคิดให้ถี่ถ้วนก่อน แล้วล่าสุดนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องหนึ่งของเมื่อวานนี้ก็คือคลิปกล้องวงจรปิด อันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ไทยรัฐเขาได้มาตั้งแต่ประมาณวันที่ 2 แล้ว จนเมื่อวานนี้เองก็มีคนมาจับผิดเรื่องของกล้องวงจรปิดว่า เหมือนในรูปเนี่ยถ้าเราซูมใกล้ๆเราปรับแสงอะไรก็ตามเนี่ยจะเห็นว่าเหมือนมีคนโดนถีบ ซึ่งมองว่าคุณแตงโมโดนผลักหรือโดนถีบอะไรก็ตามให้ลงไปในน้ำไม่ได้หล่นเอง คนเข้าใจอย่างนั้นแล้วซูมแบบเยอะมีการปรับแสงนู่นนี่นั่น แต่คือไอ้ตรงนี้เนี่ยจริงๆผมมองว่ามันไม่ใช่นะ ส่วนจะไม่ใช่ยังไงไว้อนาคตถ้าเรื่องนี้มันเป็นประเด็นขึ้นมา ผมจะมาอธิบายว่ามันเป็นยังไง ต่อมาล่าสุดนี้อันนี้สำคัญมากคือจะมาพูดถึงในครั้งนี้ก็คือแชทลับของคุณกระติกที่พูดคุยกับใครบางคน ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยทางอมรินทร์ก็ไปสัมภาษณ์สื่อก็มีการพูดถึงกัน เดี๋ยวจะพาไปดูฮะทีนี้ไอ้แชทนี้คืออะไรฮะถ้าเราไล่อ่านดูเนี่ยแชทนี้ก็เป็นการพูดคุยกันว่าขอบคุณที่ยื่นมือมาช่วยเหลือแล้วก็มีการช่วยค่าทนายไอ้คนที่พิมพ์ไปเนี่ยเป็นคนที่แคปแชทมาใช่ไหมอยู่ทางขวามือส่วนคนอีกฝั่งนึงนั่นแหละก็คือคุณเขาอ้างว่าเป็นคุณกติกแต่ถ้าดูชื่อข้างบนก็คือชื่อตาม IG ตาม Instagram ของกติกนะusername ก็ถูกต้องแล้วตอนท้ายเนี่ยอันนี้สำคัญสุดคนที่แคปรูปนี้เนี่ยก็พิมพ์ไปบอกว่าตามที่ผมแนะนำก็คือจะให้พูดความจริงกับทนายทั้งหมดนะต้องพูดความจริงอีกฝั่งหนึ่งที่ถูกอ้างว่าเป็นคุณกติกนะก็พิมพ์มาว่าเล่าความจริงไปหมดแล้วแต่เพื่อนๆเนี่ยไม่ยอมไม่อยากให้พูดความจริงออกไปแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ตรงกันอะไรประมาณนั้นแล้วเขาก็บอกว่าตัวเองพลาดเองที่วันนั้นไปรับงานแบบนั้นถามว่าตรงนี้เนี่ยสื่อความหมายได้ยังไงมันสื่อความหมายตรงกับช่วงแรกๆที่คนพูดถึงกันแม้แต่นิทานที่มีเฟซหนึ่งพิมพ์มาแบบโอ้มีสาวเอ็นไปรับงานอะไรก็ตามหรือที่คนสงสัยนั่นแหละแบบเดียวกันจะสื่อว่านั่นแหละคุณกติกไปรับงานตรงนี้พาคุณแตงโมไปโดยที่คุณแตงโมไม่ยอมแล้วสุดท้ายเนี่ยเพื่อนก็บังคับนู่นนี่นั่นมันก็เป็นพล็อตเดียวกับที่ก่อนหน้านี้เป็นนะพล็อตเรื่องเดียวกันเลยเรื่องนี้เนี่ยสื่อมากมายหลายสำนักก็ได้นำออกมาเปิดโปงกันก็ถึงหูประชาชนทั้งประเทศหลายๆคนก็เห็นเพราะฉะนั้นถ้าคุณกติกเป็นคนพิมพ์แบบนี้จริงๆคิดแบบนี้จริงๆนะให้ออกมารีบสารภาพนะก่อนที่ว่าทุกอย่างจะคลี่คลายก่อนที่หลักฐานจะเปิดแล้วถ้าเราถามกลับว่าแชทนี้ของจริงไหมจะพิสูจน์ยังไงไม่ยากฮะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วถ้าเราไปย้อนดูต้นทางว่าแชทนี้มาจากใครมาจากไหนก็หลายๆคนก็มีการชี้แหล่งอ้างอิงว่าเฮ้ยไปดู IG นี้ซึ่งเป็น IG ของแขกคนหนึ่งที่โหพูดภาษาไทยได้คล่องแคล่วมากน่าตกใจมากเขาพูดไทยเป๊ะนะ คนนี้คือเขาเรียกว่าบังเจ๊กบังแจ็คอะไรสักอย่างฮะซึ่งล่าสุดอมรินทร์ก็ได้ไปสัมภาษณ์เจ๊กคนนี้เมื่อวานนี้คือบังแจ็คคนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าที่พูดมาคือความจริงแล้วเขาก็ได้โทรคุยกับผู้หญิงที่ชื่อกติกแล้วก็โชว์เบอร์ให้ดูนะแล้วเบอร์ชัดเจนมากเบอร์นี้ใช่เลยแต่คือจริงๆเบอร์นี้หาไม่ยากนะไม่ใช่ว่าเขารู้เบอร์แปลว่าถูกไม่ใช่นะเบอร์นี้เนี่ยอยู่บน Instagram ของคุณแตงโมคุณแตงโมใส่ไว้แล้วเพราะเป็นผู้จัดการเผื่อจะได้ติดต่อผู้จัดการเขาก็เอาตรงนี้เนี่ยบอกว่ามีการโทรคุยนะทุกอย่างคือเรื่องจริงแล้วเขาพิมพ์ตอบโต้กลับมาจริงๆแล้วก็ไม่พอยังมีการโอนเงินให้อีกฮะว่ามีเงินโอนไปตั้งกี่แสนบาทเพื่อช่วยเหลือเพราะว่าบังแจ็คคนนี้เนี่ยสงสารเห็นใจก็เลยอยากช่วยเขาแต่พิมพ์ไปพิมพ์มาอยู่ๆคุณกระติกเนี่ยพิมพ์แบบนี้กลับมาแต่ถ้าเราย้อนอดีตของบังแจ็คคนนี้จริงๆประวัติเขาก็ไม่ธรรมดาเยอะนะในอดีตผมจำได้ตอนนั้นอยู่ในยุคช่วงที่โซเชียลแคมเนี่ยท้ายๆหรือว่าจบโซเชียลแคมใหม่ๆตอนนั้นเนี่ยเขาก็บูมนะเพราะว่าช่วงนั้นก็คือแบบพวกคนที่สักเยอะๆรอยสักอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะแบบท้าต่อยกันแบบผ่านทาง YouTube ผ่านทางคลิปวิดีโออะไรเงี้ยก็แบบมึงจ๋าเหรออะไรประมาณนั้นท้าต่อยกันตอนนั้นก็หลายคนให้ความสนใจนะวัยรุ่นชอบยอดวิวก็เยอะแบบหลักแสนหลักล้านบังแจ็คคนนี้เนี่ยก็เข้าไปมีส่วนร่วมด้วยแต่ไม่ใช่ไปต่อยกับเขานะเขาแอบอยู่ข้างหลังแต่เขาแบบท้าต่อยผ่านโทรศัพท์มือถือของเขาผ่านออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอเขามีวีรกรรมเยอะรวมถึงว่าก็ยังมีวีรกรรมกับคนที่แบบสักลายเยอะๆอีกมากมายหลายคน แล้วก็รวมถึงยังมีประวัติเรื่องของการปลอมรูปแต่งรูปแล้วก็อวดรวยอะไรก็ตามเนี่ยของเขาแบบมีเงินเยอะๆอะไรประมาณนั้น ซึ่งตอนนั้นก็มีการจับผิดว่าทำรูปปลอม ทีนี้แล้วรูปนี้ล่ะ เราจะเชื่อถือเขาได้ยังไง จริงๆแล้วเนี่ยผมพิสูจน์ได้เดี๋ยวจะพาไปดู เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ประวัติของบังแจ็คคนนี้เนี่ยก็ไป search ใน Google ง่ายๆพิมพ์ว่าบังแจ็คก็เจอฮะเยอะไปหมดหน้าเขาเต็มไปหมดเลย แล้วเขาก็อ้างนะที่สัมภาษณ์กับอาเมรินเขาอ้างว่าเขาอยู่ญี่ปุ่น ซึ่งก็ไม่รู้จริงอีกหรือเปล่า เอาเป็นว่าโอเคแหละ เรามาดูในรูปนี้ว่าไอ้รูปนี้มันเป็นยังไงจับผิดยังไง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีที่ผมใช้พิสูจน์ว่าอันนี้เป็นแชทจริงหรือแชทที่ make ขึ้นมา ง่ายๆที่ผมใช้ก็คือวิธีการใช้ไม้บรรทัด ก็คือการใช้กล่องสี่เหลี่ยมนั่นเองในการเทียบฮะเทียบอะไรก็คือเป็นการเทียบรูปโปรไฟล์กับบอลลูนของตัวหนังสือ เวลาเราพิมพ์อะไรมันก็จะมีบอลลูนขึ้นมาถูกไหมฮะแต่ถ้าเป็นตัวเรามันจะไม่มีรูป แต่ถ้าเป็นคนอื่นจะเห็นเราเป็นรูป เราก็เห็นคนอื่นเป็นรูปถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมก็มาเทียบว่ารูปโปรไฟล์กับบอลลูนนั้นเท่ากันไหมไม่ว่าจะเขาจะพิมพ์มากี่รอบเนี่ยมันต้องเท่ากันถูกไหมฮะเทียบอันแรกเราเห็นไหมอันแรกคือมันเหยียบรูปโปรไฟล์แล้วนิดนึงถูกไหมฮะในขณะที่บอลลูนเนี่ยคือเทียบเท่า 100%รูปที่ 2 เห็นไหมฮะอันนี้ชัดเจนก็คือว่าบอลลูนเนี่ยชิดนะฮะแต่พอรูปโปรไฟล์มันยังเหลือช่องว่างเล็กน้อย พอมารูปที่3เนี่ยบอลลูนชิด แต่รูปโปรไฟล์โดนเหยียบไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นไม่เท่ากันนี่คือแบบแรก ทีนี้จับผิดจุดที่ 2 ก็คือรูปโปรไฟล์ไม่เท่ากันฮะวงกลมของรูปโปรไฟล์แต่ละโปรไฟล์เนี่ยอันที่ 2 สังเกตดีๆจะมีเล็กกว่าอันแรกนะรูปโปรไฟล์ของคุณกระติกอันแรกใหญ่กว่ารูปโปรไฟล์กระติกอันที่ 2 ชัดไหมฮะและวิธีสุดท้ายก็คือวิธีการลากแนวตั้งผ่านรูปโปรไฟล์ทุกรูปของเขา ผมก็ลากยาวลงมาโดยให้รูปแรกเนี่ยชิดกับสี่เหลี่ยมของผมมากที่สุดก็คือชิดกันเลยเป๊ะๆลากยาวลงมาจะเห็นได้ชัดไหมฮะว่าไอ้รูปที่ 2 ดันห่างซะงั้นนี่คือเส้นตรงเลยนะฮะ รูปที่ 2 มีช่องว่างเยอะ แต่รูปที่ 3 มีช่องว่างเหมือนกันแต่น้อยลงหน่อยเห็นไหมฮะสามรูปนี้เนี่ยไม่เท่ากันเลย การวางตำแหน่งไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นสุดท้ายเห็นได้ชัดแล้วว่ามันคือของปลอมของที่ make ขึ้นมาไม่ใช่แชทจริงเลย นั่นก็แปลว่าคุณกระติกโดนใส่ร้าย แล้วไม่น่าเชื่อหลายๆคนก็เชื่ออันนี้จริงๆ ถ้าเราไปดูในทวิตตอนที่คนโพสต์โอ้คนก็ต่อกันเยอะนะเฮ้ยเป็นยังไงออกมาพูดหน่อยซิที่แท้เป็นแบบนี้นี่เองอะไรประมาณนั้น คนก็เชื่ออยู่ แต่ถ้าโอเคแหละบางคนอาจจะแย้งมาว่าเฮ้ยไอแชทเนี่ยบางทีบรรทัดอาจจะไม่ตรงกันก็ได้บางทีก็พิมพ์หรือว่าพิมพ์อาจจะหลายตัวอักษรหน่อย คือต้องบอกว่าเป็นไปไม่ได้นะโปรแกรมแอปพวกนี้เนี่ยเขาเซตผ่านโค้ดผ่านโปรแกรม ทุกอย่างจะเซตมาเป็นระเบียบอยู่แล้ว ถ้าแชทแชทหนึ่งเด้งมาแชทสองเป็นแบบนี้เท่ากับแชทแรก ต่อไปก็จะเหมือนกันเดะมันไม่มีทางว่าเฮ้ยแชทนี้อีกแบบนี้อีกแบบหนึ่งอันนั้นก็คงจะไม่เป็นที่นิยมอ่ะแต่ยังไม่เจอนะฮะส่วนใหญ่ Line Facebook Messenger Instagram WhatsApp ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันมันจะเท่ากันเดะๆแล้วก็ยิ่งรูปโปรไฟล์แบบวงกลมไม่เท่ากันนี่คือโคตรผิดปกติ หลายๆ คนก็เชื่อแชทนี้โดยไม่ได้ตรวจสอบหลายๆคนก็มีการให้เครดิตของแขกคนนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคุณกลายเป็นเหยื่อให้เขาแล้วฮะเป็นเหยื่อการตลาด สุดท้ายเนี่ยโอเคชี้ไปหาเขาเขาก็ได้ผู้ติดตามได้กระแสหลายครั้งก็เป็นแบบนั้น ถ้าดูจากประวัติก็โอเคเห็นได้ชัดส่วนหนึ่งแล้ว จริง ๆ แล้วมีวิธีสังเกตในแบบอื่นอีก แต่ว่าผมก็บอกไม่ได้ไม่งั้นบอกไปเดี๋ยวแก้ไปแก้มา ผมไม่มีวิธีสังเกตต้องไปหาวิธีใหม่อีก แล้วก็การทำรูปมันก็เนียนกว่านี้ได้แหละแต่คืออันนี้อาจจะไม่ได้เซียนมากหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนั่นถือว่าคุณกระติกโดนใส่ร้าย และแชทนี้ผมมองเลยว่า 99% แล้วกันที่มองว่าเป็นของปลอม อีก 1% เผื่อไว้เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดเกินไป แล้วไอ้รูปนี้เนี่ยหลายๆคนก็เห็นผ่านตามาแล้วผ่านหูกันมาแล้วหลายๆคนก็เชื่อ ถ้าคนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ล่ะ คนที่ไม่ได้ฟังคลิปนี้ล่ะ อาจจะเชื่อกันผิดๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่รับรู้แล้วก็ฝากบอกต่อ ฝากแชร์ต่อนะ จะได้ไม่เกิดความเข้าใจผิด คืออย่างที่บอกไปในรอบก่อนว่า เราจะเอาชนะใครเอาผิดใครก็ตามต้องใช้วิธีแบบเป็นธรรม แล้วยังไม่พอฮะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าในอมรินทร์มีการสัมภาษณ์เขา เขายังมีเรื่องของสลิปโอนเงิน มีการโทรคุยกัน โอ้โห โชว์เบอร์ชัดเจนว่าเป็นเบอร์เขาจริงๆ ก็เบอร์เนี่ย เบอร์ของคุณกติกหาไม่ยากฮะ อยู่บน IG ของคุณแตงโม ซึ่งก็เขาเขียนชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็ยังมีเรื่องของสลิปโอนเงิน นั่นแปลว่าสลิปโอนเงินเขาเชื่อถือไม่ได้หรอกฮะ ถ้าผมได้สลิปโอนเงินมาผมจะปรับให้ดูเลยว่าอะไรผิดปกติบ้าง ก็ดูได้ไม่ยาก เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าปลอมแน่ๆแหละ ไม่มีทางของจริงทุกอย่างที่เขาส่งมาปลอมหมดเลย แล้วถามว่าไอ้เบอร์โทรศัพท์ที่เขาโทรว่าเป็นเบอร์คุณกติกได้ยังไงเนี่ย ก็แต่งรูปนี่ฮะ เอาเบอร์คุณกติกมาแปะ หรือว่าโทรออกเบอร์คุณกติกจริงๆ แล้วไปก๊อปอันอื่นที่โทรเข้ามามาใส่แค่ช่องแบบมีเบอร์โทรเข้าอะไรประมาณนั้น ซึ่งก็ทำได้ไม่ยากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็นั่นแหละ มันหมดความน่าเชื่อถือแล้วอะแต่ถ้าเรามาถามว่าเฮ้ยอาเจ๊กคนนี้อาบางคนนี้เนี่ยเขาไม่กลัวหรอ เขาทำของปลอมขึ้นมาเขาผิดกฎหมายเขาจะโดนจับได้นะ โดนเขาฟ้องกลับได้ ก็อย่างที่เขาสัมภาษณ์ในอมรินทร์ฮะเขาก็บอกว่าเขาอยู่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งอันนี้ก็เชื่อไม่ได้อีก ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ญี่ปุ่นจริงหรือเปล่า เพราะว่าคาดว่าน่าจะอยู่ปากีสถานแบบอินเดียอะไรประมาณนั้น แต่คือโอเคละไปอยู่ญี่ปุ่นก็ไม่รู้จริงก็ไม่รู้เชื่อถือได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นแน่นอนพออยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาทำอะไรก็ได้ เขาไม่กลัว เขาปั่นใครก็ได้ สร้างความเข้าใจผิดก็ได้ ซึ่งทำลายชีวิตคนคนหนึ่งแล้วก็ใช้กระแสนี้เนี่ยจากคนที่เสียชีวิตคนหนึ่งมาสร้างข่าวปลอม คือถ้ามันเป็นของจริงไม่ว่าสร้างเหตุผลสร้างความเข้าใจอะไรใหม่ๆ เข้าใจได้ แต่คือแบบนี้มันก็ถือว่าไม่โอเคมาก แล้วถ้าไปดูตอนให้สัมภาษณ์กับอมรินทร์เนี่ยคือหน้าเขาแบบจริงจังนะชัดเจนแบบว่าเฮ้ยนี่ของจริงจริงๆผมโทรไปพอพูดอย่างนี้จริง ๆ อะไรประมาณนั้น แต่ถ้าโอเคสมมุติว่ากฎหมายจะเอาจริงเอาจังกับอาบังเจ๊กแล้วอาบังเจ๊กลำบากเนี่ยถ้าเกิดอาบังแจ็คอ้างแหละว่าตัวเองก็โดนหลอกมาอีกที ตัวเองก็ไม่ได้รู้หรอกว่าไอ้แชทเนี่ยเป็นของใคร แต่ผมลองทักไปแล้วเขาบอกว่าเขาคือคุณกระติก ผมก็เลยเชื่อ ก็เหมือนจะอ้างได้แต่จริง ๆ ไม่ได้ฮะ เพราะอะไร เพราะก็อย่างที่เห็นว่า make ขึ้นมาถูกไหมฮะ รูปไม่ตรงนั่นคืออย่างแรก อย่างที่ 2 คืออะไรก็คือว่า username IG หรือ Instagram เนี่ย แต่ละคนจะมี username ได้ 1 อันที่ไม่ซ้ำกับใคร ถ้าซ้ำกันก็คือตั้งไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดว่าเขาเอา username คุณกระติกมาใส่ อันนั้นก็คือเป็น Instagram username ของคุณกระติก เพราะฉะนั้นจะมาอ้างว่าเฮ้ยเข้าใจผิดไม่ได้ เพราะในเมื่อคุณชี้เป้าไปถึงว่าเป็นบัญชีคุณกระติกอยู่แล้ว ทุกวันนี้เขาก็ใช้ address นี้นะฮะ แต่ถ้าเรามาพูดในอีกคำถามหนึ่งเชื่อว่าหลายๆคนถึงเวลาอาจจะมีคำถามนี้แหละว่าเฮ้ยแล้วทำไมคุณกระติกไม่ออกมาชี้แจง ไม่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ไม่ออกมาปัดว่าเป็นของปลอมล่ะ ถ้าคุณไม่ออกมาพูดแปลว่าเฮ้ยหรือว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่า คือเป็นเพราะว่าที่คุณกระติกออกมาพูดไม่ได้เป็นเพราะว่ากระแสหนักกับเขามากทุกอย่างถาโถมไปที่เขาแล้วกระแสมาแบบทุกวี่ทุกวันสักพักก็มีประเด็นใหม่ประเด็นใหม่เรื่อยๆแล้วเขาโดนต่อว่าเยอะและอย่างที่รู้ฮะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะปลิดชีพตัวเองซึ่งแน่นอนว่าชีวิตเขาตอนนี้วนเวียนวุ่นวายมากค่อนข้างเครียดก็ข่าวว่าเยอะอย่างที่เราเห็นว่าประเด็นต่อเขาเยอะมากนะประเด็นนี้เข้ามาเขาก็ยังไม่ทันได้แก้ประเด็นใหม่เข้ามาเข้ามาเข้ามาแบบนี้ตอนนี้อาจจะมีสัก10-20 ประเด็นหรืออาจจะ40-50 ประเด็นก็ได้ซึ่งรับมือไม่ทันหรือแม้แต่ว่าไอ้ประเด็นนี้เนี่ยที่เป็นแชทปลอมเขาอาจจะยังไม่รู้ข่าวด้วยซ้ำไปก็เป็นได้ซึ่งแน่นอนเขาก็ต้องมาแก้ทีละข่าวทีละข่าวมันเป็นไปไม่ได้ซึ่งเหนื่อยและยังไม่พอฮะรวมกับอีกว่าที่คนตอนนี้ไม่ชอบคุณกติกมากหนักอะหนักมากคุณกติกจะออกมาแถลงก็กังวลอีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวคนไม่เชื่อเดี๋ยวคนก็มองว่าโกหกปั้นน้ำตาอะไรก็ตามหรือว่าแกล้งร้องไห้อะไรก็ตามเนี่ยอาจจะโดนจับแบบนี้อีกซึ่งผมก็มองว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่ลำบากใจของเขานะทั้งที่แชทนี้มันก็ชัดเจนว่าเป็นของปลอมตัวเขาเองน่าจะรู้ดีว่ามันไม่ใช่ของจริงหรอก แต่เขาก็ยังไม่กล้าที่จะใช้โอกาสนี้ในการเปิดเผยเรื่องนี้เพราะฉะนั้นผมจะสื่อว่าอย่าให้คิดวิเคราะห์รอบด้านอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆเห็นแล้วก็ลองหาความจริงถ้าไม่ได้ก็อย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อก็เก็บไว้ในใจก่อนเฮ้ยอาจจะมีอะไรหรือเปล่าทั้งที่ประเด็นนี้บางทีอาจจะโยงไปอีกประเด็นนึงก็เป็นได้เพราะฉะนั้นก็มองหลายๆแง่คืออันไหนผิดก็ว่าไปตามผิดแหละว่ากันได้แต่ก็มองหลายๆแง่แต่คือในที่นี้ผมก็ไม่ได้จะสื่อว่าคุณกติกจะไม่ผิดเลยเขาอาจจะมีโอกาสผิดก็ได้แต่คือเราก็ต้องคิดตามหลักธรรมชาติมนุษย์ตามความเป็นจริงแล้วก็เอาเหตุผลหลายๆอย่างประกอบกันแค่นั้นเองแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่จะพูดถึงในท้ายสุดนี้ก็คือว่าบางคนเนี่ยยังคิดว่ามันคือการปิดชีพบนเรือหรือบางคนอาจจะมองถึงขั้นเป็นการวางแผนล่วงหน้าก็ได้หลายคนก็มองว่าเฮ้ยปิดชีพบนเรือนะคุณตั้งใจทำให้เขาแบบนี้แล้วรวมถึงว่าเฮ้ยรอยบนขาเขาเนี่ยรอยบาดจนแบบแผลเปิดเยอะอะไรเงี้ยเป็นเพราะคนทำใช่ไหมตรงนี้มันก็ส่วนตัวผมเนี่ยสามารถชี้ได้อย่างหนึ่งตรงที่ว่าผมมองว่าไม่ใช่คนทำแน่ๆอาจจะโดนใบพัดเรือก็ได้หรืออาจจะตามที่คนสงสัยกันก็คือโดนพวกหางข้างล่างของเรือแหลมๆเนี่ยแทงเข้าไปก็ได้กรีดเป็นรอยยาวก็บางคนก็ตีความไปแบบนั้นเพราะอะไรฮะอย่างแรกถ้าเราดูจากแผลฮะแผลคือมันอย่างนี้แล้วก็เปิดใหญ่ๆถูกไหมฮะ ใหญ่ขนาดนี้นะถามว่าคนธรรมดาทำได้เหรอฮะคือมันต้องใช้แรงมากฮะแล้วก็ต้องแบบอย่างนี้ลงมาคือปกติถามว่าเวลาคนเรามีปัญหากันเนี่ยมักจะแบบนี้กระซวกเข้าไปถูกไหมฮะจะไม่มีใครพึบพึบอย่างนี้นอกจากอาจจะมีฟันแต่คืออันนี้อย่างแรกก็คือน่องมันอยู่ข้างในมันคือมันต้องฉีกแบบนี้นะฮะแล้วก็อย่างที่สองก็คือมันต้องแรงพอสมควรแล้วต้องลึกพอสมควรระดับหนึ่งนะไม่ใช่ว่าฟันเฉยๆแล้วจะจบแล้วถ้าฟันปกติอันนี้คือเฉี่ยวเลยและจุดต่อมาก็คือเลือดคนเราแผลใหญ่ขนาดนั้นแน่นอนว่าเลือดมันเยอะมากไหลเยอะมากสีแดงๆต้องแบบเยอะตามเรืออาจจะต้องมีติดตามตัวของคนที่อยู่บนเรือแน่นอนแหละไม่มากก็น้อยต้องมีแต่เราเห็นได้ชัดเห็นไหมฮะว่าทำไมคนขับเรือเหล่านี้ตอนที่หล่นหายไปแล้วคุณโมโตะเนี่ยเขายังวนหาอยู่ เขาไม่ได้เอาเรือไปแอบแล้วค่อยกลับมาใหม่ยิ่งถ้าเราไปดูไทม์ไลน์เนี่ย ที่เขาวนเรือเห็นไหมฮะเขาพอหลังจากนั้น 4 ทุ่มครึ่งจริงๆเขาก็ออกมาวนจริงๆแล้วก็มีคนเห็นว่าเอ้ยคนบนเรือเนี่ยเขามาถามจริงๆมาวนหาแล้วก็ถามว่าเอ้ยเจอคนตกน้ำไหมอะไรประมาณนั้น คือนั่นแหละฮะถ้าสมมุติเขาเป็นคนทำจริงๆแผลมันเกิดขึ้นบนเรือจริงๆเนี่ย มันต้องมีเลือดมันต้องมีสีแดงอยู่แล้วและเขาต้องไม่ยอมมาวนแบบนี้แน่นอนเขาต้องแอบเอาเรือไปล้าง หรือแอบเปลี่ยนเรือก็ตามแม้ไม่พอฮะหลังจากนั้นมีกู้ภัยมาเขาก็ยังเทียบข้างแล้วก็ลงมาคุยกับกู้ภัยเรือเขามาเทียบนะฮะถ้าตอนนั้นมีสีแดงๆเนี่ยผมเชื่อว่านักข่าวถ่ายเห็นอยู่แล้ว มันสังเกตง่ายแหละเพราะแผลใหญ่ขนาดนั้นมันต้องชัดรวมถึงว่าตัวคนด้วยมันต้องมีติดตัวคนอ่ะไม่ว่าจะตามแขนตามมือหรือตามเท้าตามขาก็ตามมันต้องมีจุดที่ให้สังเกตได้แต่คือไม่มีเลยแล้วแผลตรงนั้นเกิดจากอะไรส่วนตัวผมมองว่าน่าจะเกิดจากใบพัดเป็นไปได้หรืออาจจะที่คนบอกก็คือข้างล่างของใบพัดจะมีอันแหลมๆอันนึงเขาเรียกว่าหางเสือหรือเปล่าอันนี้จำไม่ค่อยได้นะแต่ถามว่าใบพัดจะทำให้มันเกิดรอยเดียวหรอก็มีคนสงสัยว่าเฮ้ยใบพัดมันต้องหลายๆรอยต้องยู่ยี่หรือไม่ก็ต้องเละแล้ว แต่คือในมุมนึงเนี่ยคือถ้าสมมติโดนใบพัดพึบแล้วอาจจะกระเด็นก็ได้แบบว่าพึบแล้วก็กระเด็นลงมันก็เป็นไปได้โดนทีเดียวเงี้ยแต่คือใบพัดมันหมุนเร็วมันก็จะแบบหมุนเร็วมากก็ทีเดียวพึบก็กระเด็นไปก็เป็นไปได้หรือว่าใบพัดอาจจะปั่นแบบเฉียวๆก็ได้แบบทีๆนะไม่ใช่ว่าทีเดียวต้องไปก็ได้บางทีถี่ก็ได้เพราะว่าถ้าเราดูจากแผลเนี่ยมันใหญ่ ใหญ่กว่าใบพัดอยู่แล้วใช่ไหมฮะเพราะใบพัดปั่นอาจจะปั่นซ้ำๆที่ตรงกลางให้แบบข้างในออกมาก็ได้โดยที่ไม่ต้องไปสร้างแผลใหม่ตรงผิวอะผิวหนังไม่ได้มีแผลใหม่เพราะว่าผิวหนังตรงนี้มันกว้างมากแล้ว มันไม่จำเป็นว่าที่นี่แล้วก็ผิวหนังตรงนี้เปิดใหม่ไม่จำเป็นเพราะตรงเนี้ยมันเปิดใหญ่มากอยู่แล้วก็อาจจะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นผมมองว่าไม่ใช่การปลิดชีพกันบนเรือแหละจริงๆเนี่ยก็ยังมีประเด็นของคุณโบทีเคที่ตอนนั้นออกมาแถลงข่าวออกมาพูดอะไรหลายๆอย่างที่มันอาจจะเป็นจุดพลิกก็ได้เพราะว่าหลายอย่างมันแปลกไปไม่แน่เรื่องนี้หลายคนก็มองว่าเอ้ยไม่แน่มันอาจจะทำให้คุณกระติกเนี่ยเผยอะไรออกมาก็ได้แต่คือวันนี้เอาเท่านี้พอเดี๋ยวไว้รอบหน้าถึงมีโอกาสหน้าเนี่ยเรื่องนี้เราจะมาพูดถึงกันนะว่าคุณโบทีเคสามารถพลิกอะไรได้บ้างทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ